Absolutely failing. Wake me up. We have got so much, so much time. Won't let
เฮ้ยทั้งหมดไอ้นั่นก็ยังอยู่เปล่าวะ
อะไร
ที่อัดไว้นะ
อะไร
นกคู่มือนกควักนะ
อู้เยอะแยะมังพรก็มี ยังอยู่
เดี๋ยวยาวไปอัดล่างบ้าน
เสียงกลางๆไปใหญ่หมดเลยนะเสียงโตๆเลยนะครับ
ที่มันร้อง เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยว
นี่นกต่อทั้งสองตัวเลยใช่ไหมครับนะครับ
ไอ้เนี่ยโชคโชนไอ้นู่นมันปลาย
อ๋ออันนี้โชคโชนกว่าไอ้ขวามือเนี่ยโชคโชนกว่า
โชคโชนกว่า
ไอ้นั่นยังนกฝึกอยู่ใช่ไหมครับ
ปลาย
ปลาย
ติดมาไม่กี่ตัว
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าอะไรไม่
แต่ตัวนี้ดูเหมือนจะมีครูหนุนนะครับ
ไปกับตีเราก็เรียกครู
เป็นเรียกคำครูคำเหมือนครับตัวซ้ายมือ อืม โอ้เข้าท่า
มีนกค่ายไหมเข้ามา
นี่ครับคารมดีครับผม เรียกคำครูคำของแท้ครับนี่ตัวนี้ โอ้มีแต่เสียงชอบเสียงถูกใจ อันนี้นกป่าทุ่งนาเราเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ตามนี้แหละนกทุ่งนานี่แหละ อันนี้ได้หน่อยนกคลองน้องบัวทอง
โอ้ครับ
ไอ้ตัวโน้นได้ ตรงไหนหมู่บ้านเลย
ครับ
บนเบียร์ขวดน้ำ43
ขยัน ขยับขยับ ดูเขา
ไอ้ต้นตระกูลไม่เอาซะแล้ว
ไม่เอาแล้วครับสงสัยจะเป็นพ่อนก
โอ้โห โอ้ยต่อเอาดีนะเนี่ยไปเคยไปนอนห้างนาไปนั้นไป ตั้งชื่อว่าไอ้แมวมันขึ้นไปติด หัดต่อใหม่ๆล่างวัดเนาะ แมวขึ้นไปคล้อมตัวเนี้ยมันตีกินไม่ได้กูจับต้องจับออกพันเนี้ย
ริวขันแล้ว
โอ้บางคน ตรงโน้นไอ้บึงกระเซมริวบึงกระเซมท่าช้าง
อืม
อะไรวะ
ไก่ ไอ้เก๋าเก๋าไอ้ตัวนี้เก๋า อืมปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไอ้กองกลางนี่ค้ำแน่นอน ไอ้กองกลางนี่ค้ำแน่ไอ้เนี่ย
อืม
ผมมาผมยังชอบอยู่ตัวนึงเลย
นี่ครับ
ช่วย
นกเขาใหญ่อายุกง20 ปีครับผม นี่ของจริงครับ อายุยืนครับ
นี่ก็ผมเห็นเหมือนกัน
เออ
นี่มันรักสมัยก่อน
ไอตัวนั้นเอาไม่เลิกเลยครับผม
อย่างไก่ งูเห่าที่เรือนเออเห็นปะ
โชว์ใหญ่ครับ อืมเสียงโตเสียงเพราะ
จริงอย่างก็ไอ้มัน
หนึ่งกุกใช่ไหมครับนะครับ
เห็นปะมันจะด่างแบบ
เราไปก็ไม่
โอ้มันเนี้ย
ริวเหมือนกันไปก็ก๊กเดียว
อ๋อมีริวนี่
ต้องก๊กมันไม่ค่อยได้เลี้ยงหรอกมันมีบางทีก็
ไม่ กินนะหนูปก
อันนู้นต้อง
ถ้าไหนไม่กิน
ห้อยไปก็ต้องก๊กไอ้ตัวนู้น
เหรอฮะ
ถ้าเปิด
ไอตัวนั้นก็สองกุก
ไอ้สอนที่ว่ามันเลยทุ่งนาตรงที่เลี้ยว
ไม่ใช่อ่ะก๊กเดียว
กุกเดียวแต่มีหลิวปน
ไม่ริวปน
ที่เลยบ้านไม่อยากโกงอ่ะน่าจะ
นานๆจะมีหลิวใช่ไหม
ก็สอน
อ๋อ โอ้แต่ว่าเขาเอาดีเนาะตัวนั้นนะ
มากๆมี ดีไม่ดีอ่างมีผมไม่อ่าง
เนี่ยครับ นี่หลิวตันนะครูอ่างคำสองคำเนี่ยครับผม
ไปบอกว่าก็อ่ะไม่ได้หรอกมันการเป็นการโกหกกัน
แล้วแต่อารมณ์นะครับบางทีก็ไม่อ่างนะครับผม แล้วแต่อารมณ์ หลิวตันครับ
มันไม่ได้หรอกไอ้อย่างเงี้ยนี่เป็นการโกหกกัน
มาถ้าต้องหมาเมาอ่ะ
มันเป็นอารมณ์ของมันแบบของเราแหละอารมณ์ไม่ดีก็ไม่พูดแม่ง
<laughs>
มันยากไม่ได้หรอก เอาปากคนอื่นมาพูดไม่ได้หรอก บอกไปซื้อนกต่ออย่าไปซื้อในบะไปซื้อนกไปเล่นด้วยกันนู่น
เออใช่ต้องหาวันว่างจริง
ถ้าสู้ราคาเข้าเด้อกันนะ
เออมีอ่างคำหนึ่งฮะบางทีก็คำบางทีก็สองคำนะ
ก็ยังบอกพูดว่า มันการโกหกกัน
ไม่ได้ยินกับหู
ๆต้องหาวันว่างอ่ะ แล้วลุงก็ไม่ค่อยจะว่างซะด้วย
โอ้โหไม่วางเลยเนาะ
คัดนกสวย
โอ้เดี๋ยวเขาจะ
โอเคครับเดี๋ยวหมดแรง
หมดแรง